นี่เป็นเซเว่นกลางป่านะครับ ให้ถ่าย มีอะไรเซเว่นมีอะไรที่นี่มีหมด ถั่วถุงละสองร้อยห้าสิบบาท เบียร์กระป๋องละร้อยห้าสิบ มีหมดครับ มากกว่าเซเว่นคือธรรมชาติ นี่ก็คือน้ำฝนน้ำฝน ชายแดนกัมพูชา เรดบู นี่เป็นมือตึงของซิกเดย์ อย่าว่าแต่มือเลยครับ แขนก็ตึงดูรอยดูรอย คุณโดนข่วนมา
ซิกเดย์กัด
สองกิ้งแล้ววันนี้ สามสี่กิ้งแล้ว การดื่มสุราทำให้ความสามารถในการขับขี่ ลดลง เป็นเรื่องจริง